จบกันเดี๋ยวต้องลอกกระดาษออก
ทำได้แต่
นะ
ได้ได้แต่แผ่นสดอ่ะแผ่นนี้ไม่เคยทำไง
Professional
ไม่เคยห่อเหมือนกันค่ะ เนี่ยแล้วยังไงคะ
ก็ต้องม้วนมาเลย
ผมว่าน้ำแตะ
แล้วน้ำมันต้องแตะไหม
น้ำแตะ
นะมันไม่เหมือนแผ่น
ไส้อะไรฮะ
อะไรนะคะ
ไส้อะไร
ไออันนี้เขาบอกว่าแผ่นแผ่นแท้ของยวน
กุ้งครับกุ้งครับ
ใช่ใช่
มีกุ้งมีหมูมีวุ้นเส้น
อืม
แล้วก็มีเห็ดหอม
อร่อย
เห็นไหมมัน
ไม่เป็นไรนะเนี่ยแรกวางประเดิมไว้ก่อนเนี่ย เราต้องมีประเดิมก่อนลูกค้าจะได้เข้าเยอะ
โอ้มันเยอะไปค่ะ
ๆ ผมผมผมไม่ขี้เหนียวเครื่องใส่เต็มเต็ม
มันเยอะไป เดี๋ยวมันเข้าเข้าไปในกระทะจะแตก
อ๋อ
กระทะ
มันจะแตก
อ่างั้นเราลองนั่นช้าๆหน่อยจ้ะ
ครึ่ง น่าจะครึ่งก็พอ เดี๋ยวช้อนเดียว
เออต้องให้ต้องให้ professional แนะนำหลายๆคน
พอแล้วแน่ๆแค่นี้ก็เยอะแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้วเอาออกหน่อยเอาเส้นออกหน่อยไส้แตกมาแย่เลย
เยอะไปเยอะไปแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เออนั่นแหละ ก็เอาเส้น พอแล้วเหลือเฟือ ขอข้างได้นะ
มันแตกนะ
ป่านนี้ยังเยอะไปเลย
เต็มไหมน่ะเต็มไหมน่ะ
แตก
ออกมาเรื่อยๆเอา
เส้นมันแตกอ่ะ
ไปค่ะมันเยอะไป
ที่เขาขายเขาจะไม่ใส่ไส้เยอะๆมาไส้
ใช่ใส่นิดเดียวเองมันแตกมันเหนียวอยู่
ไม่เคยห่อเส้นแบบนี้ไอ้แผ่นแผ่น
นี่